ลงจบ100ชั้นไหมครับคนเดียวจบครับจบ101ด้วยครับนะ ผมจบยัน101เลยผมจะไม่ตายด้วย
ผมจะไม่ตายด้วย
เนี่ยวะ โอ้เฮ้ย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  ไอ้บอสตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับเดี๋ยวผมสอนทีละชั้นด้วยแล้วกันนะครับบอสตัวนี้เป็นธาตุไฟ นะครับธาตุไฟขนาดใหญ่ประเภทแมลง นะครับเราก็ตัวนี้ต้องปั่นปลาเอานะเพราะว่าบอสมันมีสะท้อนนะครับ เท ระวังโดนจูด้วยนะ <laughs> ผมเคยโดนจูทีเดียวหงายท้องเลยครับ ปั่นคู่ไหมไง ใบ เอามันยังไม่ตายเลยอยู่นี่ ไหนวะ โอ้ผมมองมันไม่เห็น การ์ดมาเปล่า มันจะอันนั้นได้ ตายครั้งเดียวไม่นับเฮ้ยนับดิ นะครับดาร์คคอไปหนึ่งทีแล้วก็หวด แตก การ์ดตกเกอร์ใส่เราก่อนนะ ระวังระวัง ลากมันมาไกลๆนะ แตกซามูตกไหมไม่ตก แล้วเราจะตาย ถึงแก้วไปหนึ่งที แตกนะครับ ดอกเฮียอะไรเหมือนเดิม ปาเข้าไป เพจติดโควิดหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ เพจผมติดโควิดแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ Water Ball ไม่มีมั้งตัวนี้ มีฟอสนะครับ มันมีฟอสอาจจะต้องใส่เป็นพวกกันฟอสหน่อย ระมัดระวังนิดนึงที่เจอดัปเปอร์ก่อน ก็ได้นะดัปเปอร์ก่อนก็ได้ โอ้ยเหี้ย แตก นะ เราจบเร็วมันยังไม่ได้ทันได้ใช้อะไร ปั่นเราก็น่าจะตายแหละเนี่ย เนี่ยก็จะมี Earthquake นะ แต่ก็ถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ผมยังไม่รู้เลยว่าบอสมันวิ่งเข้ามาหาในตัวแล้วนะ ร้อย แต่เอ้ยหมวกดรอปว่า เหี้ยหมวกบาโฟ มันมีตัวเสือกอ่ะ เอ้ยมันมีตัวเสือกว่ะ เยี่ยมเสือกจังอะ เวน มันมีตัวเสือกอะ โอเคเรารอดครับ ตรงนี้เรารอด พอแค่นี้พอ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ร้อย อีซี่ไหมไม่ตายด้วย เราจะลืมอะไรอีกหรือเปล่า ไหนเอ่ย แตกไปเหี้ย พิษ558อ๋อนี่เหรอ ไอตัวเหี้ยนี่ว่าเหลืองๆนี่ป่ะ ดักคอไว้ก่อนหนึ่งที ปั่นไปเรื่อย มีใบด้วย ไม่เคยเสีย ยังไงล่ะ เสือกู ตายมันเพื่อน ขวดมันก็ไป มึงแน่จริงอย่าใส่เอจีอัพดิวะ ตีไม่โดนเลย เดี๋ยว จีอัพเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย มันเบอร์สิบับแล้วดิมึงอะ โอนมันเข้าไป โอนมันเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย ตายละปั๊มหมด ดูนี่มึงกับกูใครจะอึดกว่า แตก ร้อย เบอร์สิบงเบอร์สิบับ ตาย ตายสิเหี้ย ตาย ตายสิ ตาย มึงไม่ตายสักทีวะ ตายสักที ตายสักทีดิเพื่อนเอ้ย เหี้ยกว่าจะตายแม่ง ตายกูไม่รู้จะว่าไงนะ กูไม่กระเด้งเว้ย กูมีการ์ด RSX ไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น เอากูปะล่ะ เอากูปะเล่า แตกไปสัตว์ ดอกทุกอย่างที่มีบนโลกใบนี้